วันนี้อยู่กับช่อง Momie Meen นะคะ วันนี้มีนก็จะพาทุกคนเนี่ยไปสถานที่ที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นทั้งธรรมชาติแล้วก็ใกล้บ้านมีนด้วย แต่ว่าวันเนี้ยมีนอะไม่ได้มาคนเดียวนะ เพราะมีนอะมีแขกพิเศษไปร่วมทริปกับมีนด้วยขอเชิญแขกพิเศษด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
ชื่อปิ่นนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะมินกับปิ่นเนี่ยก็จะพาทุกคนอะไปสถานที่นั้นกันบอกเลยว่าทั้งธรรมชาติวิวสวยแล้วก็ใกล้บ้านมินอีกด้วย
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าทุกคนเข้ามาดูจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ กับคลิปนี้นะคะ
ใช่ เพราะว่าที่นี้มันเป็นยังไงคะเป็นที่
บอกเลยว่าสวยมากแล้วก็ทุกคนก็ไปกันเยอะมาก บางคนที่เข้ามาดูแล้วอาจจะเคยไปมาแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่า
ใช่แล้วมันคือจุดแลนด์มาร์ค
ใช่
ที่ดังที่สุด อาจจะดังที่สุด <laughs> ที่
ในย่านนี้ <laughs>
ใช่ <laughs> เดี๋ยวมีนจะพาทุกคนไปที่ที่นั้นกันเลย ไว้ไปเจอที่นู่นเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่บางกระเจ้าแล้ว แต่ว่าเราหิวค่ะ ขออนุญาตแวะเข้าไปซื้ออะไรกินก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็นี้ก็ลองท้องก่อนนะคะ ด้วยกาแฟชาๆหวานๆไปแล้วกันนะคะ
ใช่ เพราะว่าขอเติมพลังก่อนที่เราจะเข้าไปลุยกันข้างใน เดี๋ยวขออนุญาตไปสั่งอาหารก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา อันนี้กันอีกทีนึงเนาะ ไปเดินกันเลย
ไปกันเลยค่ะ ค่ะกลับมาเจอกันแล้วนะคะ
จ้า
หลังจากเราก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วเนาะใช่อันนี้มีนได้อะไรกินคะมีอะไรบ้าง
ใช่ วันนี้เหรอมีนมชมพูแก้วหนึ่งซึ่งดูดไปเยอะแล้วนะคะ แล้ว <laughs> ก็เป็น
<laughs> แล้วก็ส่วนปิ่นนะคะ ปิ่นได้โกโก้ปั่นนะคะ ก็หลุดไปเยอะแล้วเหมือนกันใช่
ใช และอันนี้ก็คืออะไร
วอฟ
คะคุณปิ่น
วอฟเฟิลนะคะวอฟเฟิลไอศครีม
วอฟเฟิลไอติมไอศครีมนะคะ
เอ่อ
ซึ่งเราได้แอบทานกันแล้วดูสิละลายหมดแล้วค่ะ <laughs> ใช่
ใช่นะคะ
แล้วคือ
แอบชิมแล้วคืออร่อยอยู่นะ
ใช่ใช
สำหรับ่สายคาเฟ่นะคะ หรือว่าคอคาเฟ่นะคะ ที่แบบว่าวันหยุดพักผ่อนไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะ
อ่า
ก็สามารถแวะมาแถวนี้ก็ได้นะคะเราอยู่เพราะตอนนี้เราอยู่ที่บางกระเจ้านะคะ
ใช่
คือใกล้มากแล้วก็บอกเลยว่า
ใช่
ได้ทั้งวิวได้ทั้งธรรมชาติแบบสายคาเฟ่สายเที่ยวสายถ่ายรูปนี่คือได้ทุกมุมเลยนะคะ
อืม ใช
บอกเล่ย
แล้วก็จุดนี้ค่ะ คือมันเป็นทางข้างหน้าทางเข้าของบางกระเจ้าเลยเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เป็นทางเป็นหน้าทางเข้าของสวนศรีนครสวรรค์ค่ะสำหรับใครที่สายแบบคอปั่นจักรยานหรือว่า
อ่า
ชอบแบบท่องเที่ยวแบบว่าชมวิวอะไรเงี้ยก็แนะนำมาที่นี่ได้เลยนะคะ
ใช่
บอกเลยว่า สนุกแน่นอนนะคะ
ใช่ แล้วอีกอย่างเมื่อกี้แอบกระซิบมาว่าปั่นจักรยานอะมันเท่าไหร่นะใช่
ยังไง โอ้ยถูกมากค่ะ คือแบบว่าปั่นได้ทั้งวันแค่ 40 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ เท่าไหร่ อ๋อ40 บาท
คุณจะปั่นแต่เช้าเย็นเย็นก็แล้วแต่คุณถ้าคุณไม่เหนื่อยนะคะ เราก็ไม่ได้ห้ามนะ
<laughs> เหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยค่ะ
<laughs> ถ้าคุณไม่ได้ห้ามถ้าแบบกลัวกลับไปแล้วแบบไม่ปวดขาก็ได้นะคะ 40 บาทเองปั่นได้ทั้งวันจ่ริง
อ่าใช แล้วก็ร้านนี้ค่ะ ชื่อว่าร้าน Green Zone Coffee นะคะสามารถ
ๆใช่ค่ะ
มาแวะซื้อของก่อนเข้าไปกินได้นะคะ หิวนะคะ
ใช่สำหรับใครแบบว่าเอ้ยอยากไปแต่เช้ากลัวแบบว่าแดดร้อนนะคะปั่นจักรยานมันจะร้อนนี่ก็ไม่ได้ทานอะไรออกมาก็สามารถแวะมาทานที่นี่ได้เลยนะคะมี่
ใช
ทั้งกาแฟชานะคะ แล้วก็ ขนมปังนะคะ
อ่าใช่
ขนมปังอะไรนะแฮมชีส
แฮมชีสแล้วก็มี honey toast แล้วก็อันนี้ที่เรากินอยู่ก็คือว่าวอฟเฟิลไอติม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำบางน้ำผึ้งด้วยนะคะ
ใช่ ใช
เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีไปเที่ยวตลาดน้ำกันด้วยนะคะ
่ แต่ว่าอันเนี้ยคือที่เขามีการป้องกันดีนะตามเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ค่ะ มาตรการของรัฐนะคะวัดอุณหภูมิ
โซเชียลอะไรนะ
social distancing ก็ <laughs> จะมีวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะปลอดภัยแน่นอนค่ะ
เออ ใช่ อันนี้ก็พกมาเหมือนกันอันนี้พกเจมมาด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกเรานะคะขออนุญาตกินก่อน
กินกันก่อนนะคะว่าหิวมาก <laughs> ยังไม่กินอะไรมาเหมือนกันนะคะ
หิวมากไม่ได้กินข้าวเช้า
ก็เดี๋ยวไง เดี๋ยวไปเจอกับบรรยากาศข้างในสวนกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ อ่ะ แอบ ตากล้องเรา <laughs> ตากล้องเรานะคะ
อ๋อ
ถ้าใครอยากเห็นหน้าตากล้องเดี๋ยวเราจะมีแอบถ่ายให้เล็กๆน้อยๆตากล้องแอบยิ้มอยู่ด้านหลัง
ทุกคน บอกเลยว่าแฟนคลับเข้ามาเยอะเหมือนกันนะในคลิปเนี้ยเพราะเมื่อคืนฝากร้านมาเยอะโยกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะยังไงขอตัวเข้าไปกินกันก่อนนะคะ
อ่า
เจอกันค่ะ
เจอกันจ้า มา อันนี้นะ
ต้องกินใช่ปะ
นี่นะคะอันนี้คือมันละลายแล้วนะทุกคนต้องขออภัยในความละลายนี้
เออแต่ว่าไอติมเราคนละรสหรือรสเดียวกัน
รสเดียวกันดิมาลองนี่คือวัฟเฟิลนะอุ้ยมันกรอบอ่ะกรอบนะ
หรอ เออว่ะมันกรอบ
เออ
ปกติกินวาฟเฟิลกับไอติมปกติมันจะแบบว่าถ้ามันละลายอย่างเงี้ยคือมันจะไม่กรอบอะนะ เออว่ะก็มาแปลกๆดีเนาะ
อืม
คำใหญ่ๆกับแม่
อร่อยนะ
อร่อยปะ
อร่อย มันมีน้ำผึ้งมีช็อกโกแลตมีไอติมที่เขาราดมานะ
ใช่
เฮ้ยอร่อยอ่ะ เดี๋ยวว่าเราหิวอ่ะอร่อยแหละ <laughs> น่ากินใช่ไหมล่ะนี่ตากล้องซูมเข้าไป
แซ่บนัว
นี่เห็นไหม อร่อยมากแล้วก็กิน
บอกเลยว่า แซ่บนัวนะคะนัวอีหลีเด้อบอกเลย
อืม ใช่
ตอนนี้เราอยู่ในสวนสิริค่ะแล้วก็ได้มีจับจองจักรยานกันมาแล้วนะคะ
จักรยานมาแล้วคนละคันนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปปั่นชมวิวกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรให้เราชมบ้างโดยเฉพาะ
ใช่
และมาที่นี่คือหอดูนกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปว่า
ใช่ จุดไห
มันจะสวยขนาดไหน
นที่คนเขาฮิตถ่ายรูปกัน
นี่ค่ะคือบรรยากาศรอบๆของที่นี่นะคะ
นี่ค่ะนี่มีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบ่อน้ำ
ใช่อันนี้ก็จะมีปลาเยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่
บอกเลย
ลมลื่นอยู่นะ
ใช่พาเด็กๆหรือว่าเราสามารถมาวิ่งเล่นออกกำลังกายก็ได้นะคะ เพราะที่นี่เป็นสวนสาธารณะสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นั่นเองนะคะ
ใช่ไปเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่าไปเลย และนี่ก็คือจุดที่เราบอกทุกคนว่ามันคือจุดที่ถ่ายรูป
ใช่นะคะ
จุดหนึ่งเลยของที่นี่เนาะ
มันก็จะเป็นสะพานยาวไปนู่นเลยนะคะ
ยาวเลย
เราสามารถเดินชมวิวได้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาถ่ายรูปเป็นจุดจุดหนึ่งใน
ใช่
จะเป็นอัลบั้มทริปท่องทริปเที่ยวในวันนี้ก็ได้นะคะ
ทริปเที่ยวทริปเขาเรียกว่าอะไรอะทริปบางกระเจ้าอย่างนี้ก็ได้ และนี่คือจุดที่เราจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าจุดนี้ก็คือจุดถ่ายรูปเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
รูปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้นี่นะคะ นี่ด้วย แล้วก็นี่นะคะ นั่นแหละ
ก็ได้แบบว่าออกมาแบบอย่างสวยงามนะคะ
อย่างนี้นี้อย่างนี้เลยใช
ใคร
่
ที่ชอบธรรมชาตินะคะ แล้วก็อยากได้แบบว่าความร่มรื่นสงบนะคะ
ใช่
แล้วก็ร่มเย็นนะคะ ก็แนะนำให้มาที่นี่เลยปักหมุดไว้เลยนะคะที่บางกระเจ้า
แน่นอนใช่ บางกระเจ้าที่ไหนคะบางกระเจ้า
อยู่ที่พระประแดงนะคะ สมุทรปราการของเรานี่เองนะคะ
ใช่ ซึ่งมันใกล้บ้านเรามากเลย ก็เลยมาพาทุกคนมาที่นี่นะคะ มาค่ะเดี๋ยวตามเข้ามาเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปจุดต่อไปเลยเร็วตามมา แล้วอันนี้คืออะไรอะคะทำไมถึงถือแบบนี้
อันนี้
เราสิเหตุการณ์มันเป็นยังไงเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เราเปิดประเด็นไปว่าเราจะให้ทุกคนเห็นหน้าตากล้องของเรานะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเอาอุปกรณ์มาเรามืออาชีพนะทุกคนแต่ว่าเราอุปกรณ์มาแต่อุปกรณ์เราเกิดอุบัติเหตุนิดนึงตากล้องเราค่ะ
ใช่
ขับ
ทำ
ปั่นจักรยานแล้วไม้เกิดร่วงไอ้ตรงที่เราใส่โทรศัพท์อ่ะมันก็เลยหัก เราก็เลยไม่ได้ใช้มันแล้วเราก็จะไม่ได้เห็นหน้าตากล้องนะคะ
แต่ไม่เป็นไรเราจะมี
ใครอยากเห็น เราอาจจะมีภาพหลุดนิดๆ
เราอาจจะมีกิจกรรมบางกิจกรรมในคลิปนี้
ใช่แต่สัญญาว่าคลิปหน้าได้เจอเขาแน่นอนเพราะว่า
เอ้ยคลิปนี้นางก็ออกแล้ว เดี๋ยวให้ออก
อ๋อคลิปหน้าก็ออกแล้วโอเค
คลิปนี้ออกเลย คลิปนี้ออกเลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ได้แต่ว่า อันนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงแล้วกันมันเกิดอุบัติเหตุนิดนึงก็เลยเอามาถือเล่นนะคะเป็นไมโครโฟน เป็นไม้เท้าไปนะคะเหนื่อย
ก็คือเหตุการณ์มันมีอยู่ว่าตากล้องเรานะคะ
ขับรถแรงไปหน่อยแว้นใส่แว้นนะคะใส่แว้น
ปั่นจักรยานค่ะปั่นจักรยานปั่นปุ๊บดังเปรี้ย
ขึ้นระนาดลูกระนาด
แค่ เราสองคนมินกับปิ่นก็อะไรวะหายไป
ล่วงแบะ
หันตากล้องบอกว่าตากล้องเราชื่อเบสนะคะเราบอกว่า เดี๋ยวก่อนเฮ้ยไม้ล่วง
หยิบขึ้นมาก็จะเป็นแบบเที่ยงนึกว่าไม่เป็นไรพอหยิบขึ้นมาอ้าวหักจ้า
อันนี้ก็ หักจ้า
ซื้อมานะ
300 กว่าบาท400
หายไปกับหายในพริบตาหักจ้าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะก็คือ
ไปแล้วจ้า ขอตากล้องเลย
เอามาหนักกระเป๋าเล่นๆนะคะเอามาถือเล่นกันเฉยไม่มีอะไรใช่
ถือเล่น ปิ่นก็เลยถือเอามาถือเป็นไม้แบบนี้นะคะ
ใช่ไมโครโฟนนะคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวมีนเนี่ยจะพาทุกคนไปที่จุดชมนก แต่ว่าเราอีกสักแป๊บนึงเพราะว่ามีนแอบไปส่องมาแล้วว่าตอนนี้คน่
ใช
มีพอประมาณนึงก็เลยแบบว่าเดี๋ยวค่อยไปใหม่แล้วกัน
ใช่ค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวมีนจะมี
อะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรเหมือน challenge เหมือนเกมมาให้เล่นในคลิปนี้
เราเปิด challenge ดีกว่า challenge นะคะ ก็คือ challenge เรามีอยู่ว่าเรากลัวทุกคนเข้าดูคลิปว่าจะเบื่ออะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า
เดี๋ยวเราค่อยบอกดีกว่าเราไปหาจุดก่อน
เราก็เลยจะมี challenge เล็กน้อยนะคะ ก่อนเราจะจากกันเราก็จะมี challenge แบบว่าเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้แพ้ใครเป็นผู้ชนะผู้แพ้
ใช่
ก็เราลงโทษนะคะ ที่คอนโด แต่ว่าเราจะดูอีกทีว่าการคอนโดลงโทษเราเนี่ยจะเป็นอะไร
อาจจะเป็นอะไรต้องติดตามค่ะแต่ว่าเดี๋ยว
บอกเลยว่าคลิปนี้มีคนร้องไห้แน่นอนค่ะ
<laughs> ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องร้องไห้ต้องบอกว่าใครจะเป็นคนท้องเสีย
ท้องเสียด้วยแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะคะ
<laughs> เอาอย่างนี้ ใช่เพราะว่าเนอะใบคำว่ามันต้องเผ็ด ซึ่ง
เด็ดเผ็ดร้อนแล้วก็ลำบากก้นมากนะคะ
มีนไม่กินเผ็ด <laughs> แต่ถ้า ต้องรอดูว่าใครเป็นคนแพ้งั้นเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งเล่น challenge เล่นเกมกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะไปบอกกันแล้วเปิด challenge กันอีกที่หนึ่งนะคะ
ใช่งั้นเดี๋ยวมีนขอตัว ไปหาที่ร่มๆกว่านี้กันเนาะ เอาละค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ
และจุดนี้คือจุดพีคนะคะเพราะว่าที่นี่คือ
แลนด์มาร์คนะคะของที่นี่เลยสถานที่นี้เลยค่ะนั่นก็คือจุดเขาเรียกว่าหอดูนกนะคะ
ใช่ หอดูนก ปะเดี๋ยวเรา
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตากล้องหันกล้องมาเลยค่ะ
แพนกล้องไปเลยจ้ามันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ
แงนขึ้นไปค่ะแงนขึ้นไปแงนขึ้นไปข้างบน
ใช่มันก็จะร่มๆหน่อย
ทำไมถึงบอกว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นะคะ เพราะว่าคนที่เราจะถ่ายรูปนะเราสามารถอยู่ข้างล่างแล้วก็ให้คนให้ถ่ายรูปข้างบนนะ
ใช่ที่เขาฮิตๆกันที่เขาเอาจักรยานมาวางใช่ไหม
ส่องลงมาหาเรา ใช่จะเอามาวางเป็นรูปนั้นรูปนี้รูปนี้นะคะ
แล้วเขาก็จะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน
ที่ก็มีคนมาเยอะนะใครที่สงสัยนะคะบางคนที่แบบอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยเขาถ่ายรูปที่ไหนกันที่แบบมีจักรยานเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วก็พื้นเป็นไม้นะคะก็คือ
ย้อนลงมา ใช่ นึกว่าแบบว่าเป็นกำแพงแล้วก็แบบไปยืนอย่างนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช
แบบ ใช่นึกว่าแบบเป็นดีๆที่แล้วจริงๆแล้วเขานอนตรงนี้นะคะนอนตรงนี้เลยนี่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 นะคะ
่ ใช่ แต่ด้วยความที่แบบ
เนาะ
อยากถ่ายนะแต่ว่า
อย่าถ่าย
ร่างกายอ่อนล้าแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าปั่นจักรยานกันทั่วหมดเลยค่ะ
<laughs> ใช่เพราะว่าเราก็แบบเป็นสายที่ออกกำลังกายเนาะแล้วก็แบบเหนื่อยนิดนึง
เดี๋ยวพาชมดูรอบๆรอบๆข้างบนอันนี้คือข้างบนหอนะคะนี่ข้างบนเห็นไหม ก็จะมีคนขึ้นไปดูนกกันข้างบนแล้วก็รอบๆก็จะเป็นแบบเหมือนว่าเป็นพวกปลา นี่นะคะ ก็ จุดสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ค่ะจุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะแต่ว่าเรายังไม่ปิดคลิปกันค่ะเพราะเราบอกแล้วว่าเราจะมี challenge นะคะ
เพลียแล้ว ยังไม่จบกันแค่นี้ ใช
ทำอะไรกันบอกเลยว่าคลิปนี้มีคนน้ำตาเล็ดแน่นอนนะคะ
่ จะเป็นใครหนึ่งในสามคนนี้
จะเป็นใครในหนึ่งในสามคนนี้นะตากล้องหรือเปล่าเจ้าของยูทูบหรือเปล่า
เอ๊ะหรืออาจจะมีนเอ๊ะหรืออาจจะปิ่น เอ้ย
หรือว่าเรานะคะไหนก็มารอดูกันแต่ว่า challenge นี้เราจะจัดกันที่ห้องนะคะ
ใช่เดี๋ยวจะไปจัดที่คอนโดของมีนเอง
แล้ว เราก็จะปิดคลิปกันที่นั่นกันนะคะแล้วก็
ใช่
จะให้ดูว่าการร้องไห้แบบว่าคนแบบว่าแพ้เนาะจะเป็นยังไง
อ๋อ
เฮ้ย
เป็นตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเจอแล้วป่ะเนี่ยโหโมซะเยอะเลย
ไม่
ไม่ไหว
ก็คือว่าเนี่ยกินเผ็ดไม่ได้และนี่มันกินเผ็ดได้ไง และตากล้องกินเผ็ดได้ปะไม่ได้เหมือนกัน
ได้เปรียบได้เปรียบ
ตากล้องเราสองคนเราอย่าแพ้นะ
อ่า
ไม่งั้น
โดนลุมแล้วค่ะล่าสุดนะคะ
โอ้ยตายแล้วเพราะว่านี่เป็นคนท้องเสียง่ายด้วย <laughs> โอเค
เอาเป็นว่าใครจะ อะไรนะสบายตูด <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
อ่า ใช่เดี๋ยวมีนจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ่ายรูปให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะว่าแบบมันเป็นประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้นะโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็ ธรรมชาติเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะจากหลังจากที่เราออกจากที่สวนสีนะคะเราก็จะไปกันต่อที่ตลาดน้ำผึ้งแต่ว่าตลาดน้ำผึ้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อัดคลิปหรือว่าถ่ายคลิปดูแต่ว่าจะอาจจะถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ดูนะคะว่ามัน่เป็นยังไงแล้วก็อีกทีก็อาจจะไปเจอกันที่ห้องเลยนะคะทุกคน
อ่า ใช่ ใช
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องกันแล้วนะคะโอ้ย
ห้องแล้วใช่ นี่ค่ะใครอยากเห็นหน้าตากล้องนี่เลยค่ะตากล้องเดี๋ยว
มาแบบ มาปิ๊ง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 นะคะชื่อน้องเบสนะคะก็อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเราจะมี challenge นะคะวันนี้
อ่าจะมีเกม
จะบอกว่าตอนท้ายเราบอกว่าเราจะไปพาทุกคนไปชมตลาดน้ำแต่คือจะบอกว่าต้องขออภัยด้วยนะคะตลาดน้ำปิดค่ะเขาจะเปิดใหม่อาทิตย์หน้านะคะใครที่ต้องการจะไปเที่ยวหรือว่าต้องการที่จะไปพักผ่อนพอดีก็สามารถแวะไปชิมช็อปกินเที่ยวกันได้นะคะที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งว่าจะเปิดในวันศุกร์ในวันเสาร์นะคะ
ใช่แต่คือ ปิด อ่า อ่าใช่ ไม่ 12เขาบอกวันที่12
ใช่วันที่12นะคะไม่แน่ใจว่าวันไหนเหมือนกันเนาะ
เออ
ก็ไงดูไปทีแล้วก็ไปเช็คอินได้เลยค่ะ
วันพฤหัสปะพฤหัสเอ้ยวันศุกร์12 วันศุกร์
อ่ะ ยังไงก็ดูไปทีแล้วก็ไปเช็คอินกันได้เลยจ้าแต่ว่าเรามา challenge กันดีกว่า
มา
challenge ของเรานะคะคือ
มันไม่ได้ challenge เขาเรียกว่าเกม
เกมของเรานะคะก็คือเกมต่อเพลงนะคะไม่ว่าคุณจะ
เออเกม
ถ้านึกชื่อเพลงก็คือถ้าลงท้ายด้วยตัวไหนก็ร้องเพลงนั้นก็คือร้องเพลงต่อจากนั้นอย่างกอไก่ก็ร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่หรือว่าคุณจะสามารถบอกชื่อเพลงก็ได้นะคะ
อืม อืม อืม
ถ้าคิดชื่อถ้าร้องเพลงคิดเนื้อเพลงไม่ออกก็บอกชื่อเพลงก็ได้ นะคะเราจะหาคนที่แพ้ทั้งหมด2คนด้วยกันนะคะเพื่อกินอันนี้นะคะเพราะว่าซองมันใหญ่เกินก็เลยต้องช่วยกันกิน2 คนนะคะ
อันนี้เล ย ต้องช่วยกันกินนะ
เขายอมก่อนเลยได้ไหม
<laughs> ใจเย็นค่ะน้องใจเย็นใจเย็นๆนะคะ
ยัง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 
กินตัวนี้นะคะแล้วก็คนที่ชนะนะคะเพียง1คนก็จะสามารถคือปรุงรสอะไรก็ได้ให้เขากินไม่ว่าจะเป็นใส่พริกใส่มะนาวใส่เกลือ
ปรุง ใช่ มะนาว อ่าน้ำปลา
ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะตามใจฉันนะคะ
น้ำตาลได้ทุกอย่าง everything ใช่แล้วซึ่งอันเนี้ยมีนเคยกินแล้วแบบโคตรเผ็ดแล้วคือคนไม่กินเผ็ดอย่างมีนมีนก็จะไม่ยอมแพ้ <laughs> ต้องมารอดูกัน
แล้วเรามาดูกันนะคะว่าใครจะแพ้หรือใครจะชนะ
ใช
ใครจะได้เป็นคนปรุงอาหารให้เพื่อนกินมาค่ะเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
่ น้อยออกน้อยออก
เอาแล้วมาออกว่ะมาออก
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคนแรกอ่ะเพราะว่าเรามาร้องกันเลยไง
เออไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช่ไม่ต้องคิดเยอะ
ใช่เอาเพลงอะไรก็ได้ ชื่อเพลงอะไรนะที่พี่บอกไปอ่ะ
วิบวับอืม
ว่าแบบมาแล้วจ้าว่าแบบมาจ้า
วอแหวนอีกแล้ว <laughs> มันกำลังฆ่าฉัน
<laughs>
การเราคือจะนับถ้านี้เมื่อออกเราภายใน20 วินาทีนะคะ แล้วก็จะมีตัวช่วยกันทั้งหมด3 ตัวช่วยนะคะก็คือ1
ตัวช่วย หนึ่งก็คือว่าให้เพื่อนอะขึ้นชื่อให้
อ่ะ
ขึ้นชื่อเพลงให้สองก็คือ
สอง ร้องขึ้นร้องขึ้นร้องนะร้องให้
ให้เพื่อน ให้เพื่อนแบบร้องให้ แล้วก็สามคือข้ามสิทธิ์เหมือนว่าร้องเพลงอื่นเลย
อ่ะ อ่าโอเคค่ะ
ซึ่งวอแหวนคิดไม่ออกอ่ะ
<laughs> ซึ่งมาแหวนนะคะกลับมาอีกแล้วนะคะ
<coughs> เออวอแหวนอะไรวะ
นับเลยไหมนับเลยไหมนับเลยไหม20 19 18
10 8 17
17
วอแหวนเนาะวอแหวน
16
16
15 14
วอแหวนอะไรอ่ะ
13 12 11 10
ขอใช้ตัวช่วย
9
ใช่แล้วค่ะ
ให้เพื่อนขึ้นเพลงให้
อ้าว
หรือไม่ก็เอ้ยไม่ขอใช้อันนี้ให้เพื่อน
อ้าว ข้ามไปเลย
พูดเชื่อเพลงให้
พูดยังไง
ชื่อเพลงเหรอ
อืม
ดาวเด็กเหรอ
อืม
ดาวเด็กคือเราได้ถึงหมวดเลยใช่ไหมเพลงอะ
อืม
ดาวเด็ก ดาวดวงนั้นที่มันเป็นดาวของเธอกับเขา
ฉันไม่รู้จักเลย
ถึงแม้ฉันเฝ้า
ลองสิ
ไม่มันของพี่นี่ไง
เออรู้อยู่
เราก็ได้ผู้แพ้แล้วนะคะทุกคน ก็คือน้องเบสแล้วก็เจ้าของคลิปนะคะเจ้าของช่องก็คือ
ก็คือกินเผ็ดไม่ได้ทั้งคู่
คุณมีนนะคะ ก็เพลงที่กันวันนี้ก็ไม่ได้อะไรเลย ก็คือหา challenge เล่นกันนะคะ
ก็วันนี้นะคะที่มีน เขาเรียกว่าอะไรพาไปที่บางกระเจ้าเนี่ยเพราะว่า มีนแบบ อยากจะแนะนำคนที่อยากเที่ยวที่แบบว่าอากาศดีๆแล้วก็แบบ
ใช่
แล้วก็เป็นแบบอากาศแบบว่าแบบไม่ร้อนด้วยอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยจะพา
ใช่เพราะที่บางเจ้าไม่ร้อนเลยนะคะ เพราะว่ามันลมกกตลอด
ใช่แต่ถ้าร้อนก็คือเพราะยังไงก็ประเทศไทยอ่ะ
ก็คือชื่อว่าประเทศไทยเนาะ
<laughs> มันก็ต้อง
<laughs> หิมะคงไม่ตกถ้าหิมะตกเมื่อไหร่ก็ค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะคะ
มันก็ต้องร้อนแหละ มาแต่ว่ายังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวมีน่ะจะพาไปดูว่าเขาใส่อะไรกันบ้างแล้วก็ <laughs> กินจะเป็นยังไง
ใช่แต่ว่าก่อนอื่นก็ขอแนะนำก่อนเลยนะคะว่าแบบว่า
คลิปนี้เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นถ้าคนที่ กินเผ็ดไม่ได้หรือว่ายังไงก็
ให้ทำตาม
ใช่
ใช่ไปดูกันเลยดีกว่าว่า คนจะเขาจะใส่
เขาจะโดนอะไรกันบ้างนะคะเขาจะโดนอะไรกันบ้างมาค่ะคุณผู้ชมนะคะเราก็บทลงโทษของเราก็คือเราอันนี้เราก็กำลังทำการต้มมากค่ะมีอะไรบ้างส่วนของเราก็จะมี น้ำปลา นะคะ แล้วก็มะนาวจ้า แล้วก็
แต่ละอัน
โอ้ย
ไข่ไก่อันนี้สงสารให้แก้เผ็ดแล้วกัน แล้วก็ กะหล่ำนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยนี้เลยค่ะ นะแฮม
โอ้
พริกสดจ้ะแม
แค่นี้มันยังเผ็ดไม่พออีกเหรอฮะซอสไม่พอ
่ แค่นี้ยังเผ็ดไม่พอนะคะ แล้วก็ซอสเกาหลีเครื่องปรุงนะคะ
พรุ่งนี้ฉันจะไปทำงานได้ไหมปิ่นฮะ
พรุ่งนี้ไปหาหมอ
บอกเลยว่าบท
นอน
นอนโรง
ลง
โรงพยาบาลเลย
พยาบาล
<laughs> บอกเลยว่าบทลงโทษนี้นะคะ หนูฉันว่าต้องมี บทรอบอันนี้แน่เลย
ไม่ต้องถึงพรุ่งนี้หรอก
รอบ แกล้งฉันคืนนะคะ
ต้องมีแน่นอน
ถ้า
ต้องมี
100%
<laughs> เจ้าของคลิปหายไปผมว่า EP 2ขึ้น ลงปุ๊บแล้วหายไปเลยกว่าจะขึ้น EP 3แสดงว่าอยู่โรงพยาบาลนะไม่ต้องสืบ ก็ไม่ขนาดนั้นแล้วก็แบบเบาๆอันนี้ต้มน้ำอยู่ค่ะเพื่อต้มมาม่านะคะนี่
อันนี้คือต้มน้ำอยู่นะ รอน้ำเดือด งั้นระหว่างรอน้ำเดือดทำการหั่นนะคะ
ได้จ้า
อ่า
นี่ก็กำลังต้มน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้คือมาม่าของเรา นี่คือวัตถุดิบทั้งหมด ส่วนอันนี้ค่ะ อย่าหาทำไปใส่นะคะ อันนี้คือวางไว้เฉยๆค่ะ อันนี้คือกำลังหั่นนะคะ
เราก็สงสารเพื่อนนะคะเราก็ทำแบบว่า
เฮ้ยน้ำเริ่มร้อนแล้ว
น้อยๆหน่อยเนาะ แค่ว่าแบบว่าไม่เผ็ดเยอะ
ดูหน้าฉันด้วยนะ
บอกแล้วอย่าแพ้อย่าแพ้
ก็มันคิดไม่ออกเว้ยอ่ะถ้าเป็นอ่ะสอยทิ้งฉันต่อดิ ฉัน
อะไรวะเอาใหม่
ที่เคยโดนทำร้าย
เออแล้วทำไมไม่ร้อง แล้วทำไมไม่ร้องอ่ะ
โถบอกแล้ว เราก็ยังจะสนุกกันต่อนะคะเพราะว่าเราได้คนผิดแล้วนะเราได้เพียงคนแพ้แล้ว
เห็นไหมดูควันมันขึ้นแล้วทุกคน แต่ว่าขอรออีกนิดนึง
แต่ว่าคนแพ้ก็ไม่ช่วยทำนะ <laughs> ประเด็นอยู่นี้
กดบอกว่าให้คนชนะเป็นคนแบบว่าทำให้เรากิน
เราจะคอย แล้วเราก็จะเป็นคนปรุงเองทุกอย่าง
เอาพูดนะสั่น นี่ประมาณนี้เนาะพอแล้ว
อุ้ยฉันไม่กินอันอย่างเงี้ยหั่นให้มันดีๆดิ
โอ้โห
ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะแม่ได้จ้ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
คนแพ้มีสิทธิ์เลือกเหรอคุณผู้ชม
ก็ฉันไม่กินอ่ะมันไม่ต้องหั่นอันเล็ก
อ๋ออะไรเล็กเนาะอะไรเนาะ
ๆอย่าเล็กเกินนะ เออต้องแบบนี้แหละส่วนอันนี้ก็ใส่เลยไหมใส่เลยเนาะ
ใส่เลยจ้ะ
กว่ามันจะละลาย
เออให้มันแบบต้มไปเลยนะจ๊ะเสร็จแล้วนะจ๊ะสำหรับผัก
เอา3อันก่อนไหมมันลงไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้ลงไปเลย
งั้นไม่เอาอันนี้ทีมา มันลงไม่ได้แล้วรอให้มันแบบย่นย่นย่นก่อนอีกก่อนแล้วค่อยๆอันนี้ลงจริง
มันจะสุกไม่พร้อมกันดิลูกมันสุกไม่พร้อมกันเออนั่นแหละ
ยัดไม่ได้แล้ว
ต่อไป ของสำคัญจ้ะแม่ โอ้โหเจ้าของห้องยังไม่แกะเลยเดี๋ยวแกะให้ประเดิม
ทุกคนไม่เข้าใจ ลืมมานานแล้วว่าจะทำผัดกะเพรากินก็ไม่ทำเลยจ้ะ อุ๊ยเอาหมูใส่ด้วยก็ได้นะ ไม่ขัดฉันมีหมูสับ
ไม่ใส่ค่ะ ใส่ไข่ไก่ให้แม่โห แม่บ้านจริงดูโบดิดูโบบนหัวดิ
ทำไมอ่ะ ทุกอย่างของฉันหมดเลยจ้ะ
คนแพ้ก็ต้องกินของตัวเองนะ เอาว่าสีแดงๆแปลกๆเลยจ้ะแม่
โอ้ยอย่าเลยฉันกินเผ็ดไม่ได้ปิ่นถ้าฉันนอนออกมานะเธอต้องเป็นคนไปเฝ้าฉัน
มันจะขนาดนี้ ล้างด้วยเป็นไงปลอดภัยไว้ก่อน
ระหว่างนี้ก็รอให้มันเดือดนะคะ
อ่ะให้คนละครึ่งเม็ด
ขอตรงปลายก่อนได้ไหมขอกินแค่ปลายอะเอาเม็ดออกอะไรแบบเนี้ย
ตลกคนละครึ่งเม็ดอ่ะมาได้เพื่อความเท่าเทียมกันจะได้หัวเหมือนกันนะคะได้หัวเหมือนกันโอเคไหม
อ่ะก็เดี๋ยวเราขอทำอันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนคลุกกันดีกว่าว่าปิ่นมันจะคลุกยังไงให้เรานะคะเดี๋ยวเราดูตอนที่มาม่าเสร็จแล้วก็ทุกอย่างเตรียมเสร็จแล้วโอ
นี่ได้หัวเหมือนกัน โอเคจ้า
มาละค่ะก็เสร็จแล้วนะคะกับเมนูทำโทษของคนนะคะ ก็จะมีผัดหมี่เกาหลีนะคะ ใส่พริกใส่มะนาว
เกาหลีเหรอ
ใส่น้ำปลาแล้วก็ ไข่ต้มแก้เผ็ดนะคะ เราก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น
เพชรหลุดฟิล์ม
เอาไปจ้า มาใครจะเริ่มก่อน เราจะเป็นคนป้อนเองนะคะ
เม็ด
เอาก่อนเลยผมให้
อ่ะฉุบอ่ะไม่ต้องกินกันฉุบเร็วๆฉุบฉุบฉุบ
ผม เป็นสุภาพบุรุษ
ฉุบอ่ะก็เป่ายิงฉุบเร็ว
ให้สุภาพสตรีกินก่อน
เป่ายิงฉุบเร็ว
แกเหรอสุภาพบุรุษ
ให้กินก่อน
เป่ายิงฉุบเร็ว
เอาเลย
ก็อีกคำนี้หนึ่งคำนะคะ แล้วก็กับลูกโดดหนึ่งลูกอันนะคะ นี่เราทุกคน
โอ้ยตายแล้ว
เพื่อสับตะไคร้เราเยอะๆเราต้องกิน แล้ว เร็ว หนึ่ง สอง สาม ย่าหัวเหรอเจ้าหัวเหรอทำไมล่ะ
มี่มันเผ็ดมากเลยนะเบสไปเตรียมน้ำมา
ไอเบสชิมแล้วไม่เผ็ด
ไม่ได้ห้ามกินน้ำ
เผ็ดเหรอ
มันเผ็ดไม่ค่อยเผ็ด
จริงเหรอจริงเหรอ
เออก็เราใส่
กินลูกโดดเข้าไปนี่คือเผ็ดเลยนะ
น้ำตาลไปลูกโดดคือจะบอกว่าไม่เผ็ดเพราะว่ามันเหี่ยวมาก
ชอบ
นะคะ มันไม่ได้แบบว่ามีประสิทธิภาพ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเก็บมาจากสวนอะไรเงี้ย
ไม่รู้อ่ะถ้าเผ็ดลุกเลย <laughs> น้ำ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นบอกแล้วว่าท้ายคลิปจะได้เห็นคนน้ำตาไหล
โอ้ย พอแล้ว
ไม่จะใส่ผักให้ใส่ผัก
ไม่เอา
ไม่เอาผักนะอ่ะ หนึ่งสองสาม อุ๊ย อุ๊ย <laughs> เฮ้ยมันหลุดอุ๊ยอุ๊ยใครทำมาวะ
อืมของเบสขอก่อน
เอ้ยเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
เฮ้ยได้ยินเสียงกึบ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 
เดี๋ยวนะ
กระเป๋า
ลูกโดดมันร่วงอ่ะเอาใหม่เอาเข้าไป มันร่วง
เดี๋ยวดิ เอาแล้วไง
อันนั้นเอาช้อนไปเลยแล้วก็กินไข่ต้มไป หนึ่งสองสาม กินไปแล้วจ้าหนึ่งคำช้อนไปเลยจ้ะไปกิน ตื่นเต้น
โอ้ย
เอาไปกินไข่ ไปกินไข่นู่นไปข้างหลังเลยเอาไปกินไข่
ไปแล้ว
อันนี้ของพี่มีนเอาไปของพี่มีนอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
ต่อไป
ถึงตา
<laughs> ทำไมต้องแบบว่า
เหนื่อยใจ
หันมา
อุ้ย
อุ้ยเอานิดเดียว
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดมากเลยเหรอ
เอาเราเข้ากันดิเนาะมินเนาะมาบอกเอานิดเดียวไม่ได้นะ
โน้ย
ปากผมเล็กนะ
<laughs> เกี่ยวอะไรวะ
ปากกูเล็กมากกว่านะเบส
เออมีอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
มีอ่ะอ่ะ
โอ้โห
เท่ากันโอ้โหอะไร <laughs> เดี๋ยวเอานี้เอานี้ไหม
แบ่งเศษ1/3ได้ไหม
<laughs> เอา
โอ
นี่นะคะทุกคน
้
อีกคำอีกคนหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม ฟอนต์จังวะ
โอ้
เบสแนะนำมึงกลืนพริกเข้าไปเลยเหมือนกูเนี่ย
<laughs> ล่าสุดกลืนพริกแล้วจ้ะไม่เคี้ยวหนึ่งสองสาม เบาๆจ้ะแม่ก็ ทุกคนก็ลองทำโทษแล้วนะคะไหนขอดูสีหน้าของแต่ละคนหน่อย เอ๊ะเอามาดูเร็ว นี่นะคะก็เราก็ไม่ได้ใจร้ายใจขนาดนั้นเราก็ยังมีไข่ต้มให้ทุกคนได้แก้เผ็ดกันนะคะนี
โห่ โห
โอ้โห
โห
โห เอาเป็นว่าไม่เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็วันนี้ก็ขอจบคลิปการ challenge แบบแค่นี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวไว้มาเจอคลิปหน้าไม่รู้ว่าคลิปหน้า มีนเบสหรือว่าปิ่นจะโดนอะไรนะคะเรามาดูกันในคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ไปแล้วละจ้า บ๊ายบาย เผ็ดๆกันเลยจ้าทุกคน
อืม
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งรัวๆนะจ๊ะเผื่อคลิปหน้าเรามีลงอีกคุณเอ้ยมีลงแล้วสิไม่ต้องเผื่อมีลงแล้วนะคะ EP ขอให้ตามเรา EP ต่อๆไปต่อไปเรื่อยๆนะคะจะมี challenge อะไรมาให้ผู้คนได้ดูกันแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะเผื่อลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้แบบแจ้งเตือนได้เร็วอันดับหนึ่งเลยนะจ๊ะวันนี้เท่านี้ไปก่อนนะคะถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
จ้ะ คนทำก็ไม่รู้ว่าสรุปชนะหรือแพ้ก็ไม่รู้ต้องมากินกับมันเนี่ย แต่ที่สำคัญคือลูกโดดมันใหญ่กว่ามันอีกนะทำเองกินเองจ้าบอกเลย ไม่รู้สรุปเอาง่ายแพ้ชนะก็คือกินเหมือนกัน
มันขนลุกเลยอะ
นี่จ้า
โอ้ย คลิปนี้มีนยอมค่ะไม่ไหวละ
ห้ามให้น้ำเขา
ให้เขากินไปอย่างอร่อยอร่อยนะคะ มาจบจริงๆแล้วบ๊ายบาย